ดูบรรยากาศที่สมุทรปราการบ้านนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายนะครับเลือกตั้งอบตรณรงค์เชิญชวนให้ผู้มีสิทธิ์เนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดกิจกรรมโค้งสุดท้ายเลือกตั้งอบตบิ๊กเดย์ครับ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใสนี่สโลแกนนะฮะที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับภาคีเครือข่ายมีการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับภายใต้แคมเปญทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใส เป็นการรณรงค์โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกนะครับโดยจัดรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่แล้วก็มีการเปิดสปอตรณรงค์ประชาสัมพันธ์มีการเดิน เคาะประตูตามบ้านนะครับกระตุ้นให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เนี่ยได้ใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยไปใช้สิทธิ์กันมากๆนะฮะทุกเสียงเลย
ใช่ค่ะ